สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ
<laughs>
ท่านรองผู้อำนวยการชัยยันไม้กลางอยู่บ้าน
บ้านโนนตะโกครับ
บ้านนนตะโกนะครับ
ครับ
เอ่อตอนนี้เรามาดูมีพื้นที่ตรงนี้สักเท่าไหร่ประมาณ
มันก็ไร่กว่าๆครับ
ไร่กว่าๆ
ครับ
เอ่อมาดูการสั่งสวนใหม่
เกือบสองไร่ ครับ
อันนี้ปลูกได้ได้นานยัง
ปลูกต้นช่วงฝนใหม่ๆครับ
ผลใหม่ช่วงพฤษภามิถุนา
ครับ ครับ
หกสามตอนนี้วันที่สองมกราหก
ครับ
หกสี่ก็ได้ประมาณแปดเดือน เจ็ด
ก็ก็มันไม่ได้ปลูกพร้อมกันจะทยอยปลูกไปเรื่อยๆเพราะเราทำงานด้วย
เจ็ดหกเดือนเจ็ดเดือน ทยอยปลูกที่ต้นต้น โอเคเอาท่านวิธีการสั่ง
ครับ
เริ่มต้นเราเราทำยังไง
เอ่อมันก็ต้องปรับที่ก่อนครับ
วิธีการแรก
ครับ ปรับที่ก่อน
เบิกดิน
ครับ ก็เอารถไถมาเคลียร์
ไถเกลี่ยหมด
เคลียร์ปุ๊บ แล้วก็ ขุดหลุมวาง วางแนวว่าจะไปทางไหนครับ
ทางแนวเอาเอาเชือกวาง
ผมผมก็ไม่ขนาดนั้นผมก็กะกะเอา
อ๋อประมาณกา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 เอา
ครับ
เอ่อต้นไม้ ต้นไม้ที่ลงของเอง ต้นอะไรบ้าง
เอ่อจะมีขนุนนะครับ ขนุนเออผมอยากปลูกอะไรผมปลูกสวนนี้
อ๋อ
มีขนุนมะยงชิด
ขนุนมะยงชิด
เอ่อมะพร้าวอย่างมะพร้าว
มะพร้าว
ครับมะม่วง
มะม่วง
จะมีส้มมี
อืม
มะขามเทศ บึงลงไป
ลงเลยประมาณสี่ถึงหกเดือนประมาณเลยเนาะ
สักอาทิตย์ ครับผมลงไปเรื่อยๆยังลงไม่หมดนะครับเหลืออีกตั้งหลายหลุม
นี่ก็ ลงเลย เหลืออยู่ข้างหลังอีกสักหน่อยนึง
ครับ ครับ
ทีนี้ก็ อันนี้
ครับ
ตอนนี้ถ้าที่มองมองดูเนี่ยประมาณห้าหกเดือนผ่านมา อะไรที่มันพอจะ คือเจตนาเรามาบางทีเราเปิดสวนใหม่บางทีเหมือนการลองผิดลองถูกเป็นการวิจัย
ครับ
อะไรที่รอดก็รอดอะไรที่ตายก็ตายไปเพราะว่าสภาพพื้นดินแต่ละที่จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นความเค็มอากงอากาศดินปุ๋ยเปย การเรียนเกษตรเนี่ยปราบเซียนนะครับใครว่าเก่งมาจากไหนพอไปอยู่คนละพื้นที่อ่ะ มันคนละเรื่องเลยจะต้องเหมือนเรียนรู้ใหม่แต่นี่ถามนี่กระสวนนี่อะไรที่มันณตอนนี้รู้เลยไหมว่าอะไรรอดอะไรจะไปอะไรจะอยู่
มัน
จะได้เป็นข้อมูลของชาวบ้านเอง
ตอนนี้นะแนะนำคือขนุน
ขนุนควรจะปลูกหรือควรไม่เอา
เอาครับขนุนนี่
ขนุนควรปลูก
ขนุนนี่ ลูกแทบไม่มีเลยไม่มีลูก
อ๋อเหรอ
ครับที่มันเกิดเนี่ยผมเอา มาจากเพาะเม็ด ปลูก
เพาะเมล็ดเลย
ครับเพราะไม่
ได้ได้กิ่งทาบไหม
ไม่มีครับ
อ๋อจากทาบเอาเมล็ดมาปลูกเลยแต่ว่ารากมันจะลึกยาวได้เนาะ
ครับ ครับ ผมก็ใส่ถุงไว้ก่อนก็มาลง
อืม
อันนี้ก็ไม่ไม่กี่เดือนประมาณเนี่ย
อ่าอันนี้เอามาดูกัน
นะครับ แล้วก็อันเนี้ยก็ปลูกได้
อะไรครับ
มะยงชิดเนี่ยปลูกได้
อ่ามาดูต้นมะยงชิดอ๋อจ้ะ
ครับปลูกได้
มะยงชิดอันนี้ซื้อเข้ามาเนาะ
อันนี้ก็ ครับอันนี้ก็ซื้อจากนู่นเลยครับนะ
ซื้อโอเค
มะยงชิดเนี่ยปลูกได้
มะยงชิดก็เหมือนมะปราง
อ่าครับมัน
เหมือนมะปรางตระกูลเดียวกัน
มันคล้ายๆกับมะม่วงอะไรพวกนี้แหละครับ
อ๋อแต่ใบคล้ายๆมะม่วง
เหมือนกันเหมือนกันครับ มะม่วงก็ บ้านเราก็ปลูกได้อยู่แล้วครับ
มะม่วง มะม่วงก็โอเครอดอยู่
ครับ มะม่วง
มะพร้าวก็น่าจะรอดเนาะ
อ่าสตอผมก็ลอง
รอต่ออ่ะอันนี้อะไรนะเนี่ยไกลๆลำไย
นี่ลำไย
อันนี้พันธุ์อะไรอีดอพันธุ์ปลูกกะโหลก
ครับ ลำไยครับ
ก็ปลูกไว้ก่อนลองหลายๆพันธุ์
ลำไย ลองลองดูครับ
ตอนนี้ก็รอดอยู่
ครับ
แต่ถ้าให้ชัวร์รอฝนอีกประมาณพฤษภาหน้า
ครับ
<laughs> เพราะว่ามันครบครบรอบ
แล้วก็มีมะไฟนะครับ
เออนี่มีมะไฟด้วย
ลองลองดูเอามาปลูก
มะไฟมะไฟน่าจะรอดอยู่
ก็มันแตกมาครับ
โอเคครับ
มะไฟ
อันนี้ขนุนอ๋อขนุนจอกเกาะไปเออขนุนน่าสนใจนะครับเป็นแถบ
ขนุนไม่มีโรค
ครับ ไปไม่ค่อยมีปัญหาครับ
ก็ ดูไอ้สตอก็ลอง
ม่วง น้ำดอกไม้ปีตองแต่ว่า ใบ น้ำดอกไม้จะเป็นน้ำดอกไม้หรือเปล่า
อันนี้ อาร์ ทู
อาทูคืออะไร
อาร์ ทูดีทู น่ะมาพันมันพัน
อ๋อไอ้ลูกยาวๆยาวๆเนี่ย
ไอ้สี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 
สีม่วงๆ
ครับ
อ๋อเป็นไม้เมืองนอกครับ
ครับ ครับ ลองดู
ของผมปลูกไว้ต้นหนึ่งในกระถางแต่ไม่ออกลูก
ลองสตอ
เอ่อสตอเมืองใต้ถ้าสตอนี่เขาบอกเป็นของภาคใต้ของอากาศเย็นชื่อพวกจันทบุรีพวกอะไร
ลอง ก็ลองปลูก ลองปลูก
ลองปลูกลองทดสอบดินดู
มาต้นสองต้นครับลองลองดูครับ
วิจัยดินวิจัยอากาศวิจัยหลายอย่าง
นี่ ไอ้ มันมะนาวครับ
ของมะนาว
มันเดิมไอ้อันนี้พวกเป็นลำไพ
เป็นลำไยมันต่างกันยังไงคุณพอทราบ
เอ่อมันจะเม็ดมันจะน้อยเปลือกมันจะบางกว่าเป็นที่ นะครับแต่ลูกมันจะเล็กกว่า
เม็ดน้อย
ครับ
อันนี้ตอนมากำลังกำลังแตก
ครับ
เก็บครับก็น่าสนใจ
นี่ตอนนี้ การปลูกไอ้
ตะข้อ อ๋อตะข้อนี่ตะข้อภาษากลางเรียกตะข้อภาษาแถวนี้ก็เรียกตะข้อ
ครับ
ลูกไม่เปรี้ยวลูกอะไรกินแล้วแบบ แบบเปรี้ยวที่สุดในบรรดาสามโลกนะครับ เรือเนื้อเหลืองๆครับ
ปลูกปลูกไงก็แตกใหม่ โอ้ยบ้านเราไม่ค่อยมีผมก็เลยหามาปลูก
อันนี้ใช่ระบบน้ำยังไง
ผมก็ต่อสายยางรถเอาครับ
ไตราง โอเค
แค่ ตรงพวก
เขียวหวาน
ส้มไอ้ ไอ้สายน้ำผึ้งพวกนั้นนะครับ
อ๋อพุทธคุณสมเขียวหวานครับ อ่า อันนี้ก็ดูแลพื้นที่
มะขามเทศก็ลงไว้ครับ
อ๋อก็ลงกันหมดเลยเนาะเนี่ย
เหลืออีกนิดหน่อยครับ เหลืออีกนิดหน่อย
บ้านก็ลงเจ็ดสิบต้นกำลังดูว่าจะรอด
ครับ
โอเคครับอ่ามีไอเดียอะไรฝากถึง เอฟ ซี การสั่งปุ๋ยเอ้การสั่งสั่งสวนใหม่ของของบ้านเองบ้างได้พาพิน
ก็ส่วนส่วนมาก บ้านเรามันดินเค็มนะครับแล้วเวลาปลูกเนี่ยคนส่วนมากเขาจะเอา เอา เอาปุ๋ยคอกเอาอะไรรองก่อนจริงๆไม่ต้องไม่ต้องรองพื้นนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่ได้หมักไม่ได้อะไรมาเนี่ย
อ๋อ
มันจะเกิดแก๊สมีเทนมันจะเกิดความร้อนขึ้นมามันจะทำให้ต้นไม้ตาย
อืม
ถ้าลงใหม่ๆก็ ไม่ต้องใส่อะไรขุดหลุมลึกๆสักหน่อยแล้วก็ กว้างๆสักหน่อยพอ พอลงต้นไม้แล้วดินมันชุ่มหาอะไรปลูกก็ลองดูครับว่าชอบต้นไหนแต่ว่าแนะนำขนุน ขนุนน่าจะดีบ้านเรา นะครับ ขนุนปลูกได้แน่นอน ลองดู นะครับ
สนใจก็อันนี้ปลูกปลูกจากจากอย่างเนี่ย
ครับ
เจ็ดแปดอย่างเนี่ย
ติดเป็นยางครับ
เนาะ
แล้วแต่ครับ
ลองทดสอบ
มะม่วงก็ไม่ใช่พันธุ์เดียวหรอกครับมันมีตั้งหลายพันธุ์เราเอาอยากอะไรมาลงเราปลูกไว้กินไว้อะไรเฉยๆครับ
หลากหลาย
ลอง
สนใจมะตูมไหม
มาตูม <laughs> มาตูมผมตัดทิ้งอยู่
ผม ผมไม่ชอบมะตูมไงชอบกินใบมะตูมโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านชัยยันไม้กลางนะครับมาสวนเปิดสวนใหม่ประมาณไร่กว่าๆเพราะนั้นก็เป็นความแหล่งความรู้หนึ่ง
<laughs> ครับ ครับ
อ่าถ้าคนสนใจก็มาปรึกษาหรือใช่อะไรยังไงตอนนี้มันรอดไหมบางทีคงตั้งใจอยากจะปลูกขนุนเอ๊ะมันใช่ไหมน่ะอ่าปลูกอ่ามะยงชิดใช่ไหมน่ะลองมาดูซิเขา เขาปลูกแล้วมันได้ผลแล้วใช้ระบบน้ำยังไงหรือชาวเย็นมาปรึกษาอ่าขอเบอร์โทรศัพท์หนะครับเผื่อเอฟซี
ครับ
มาถาม
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหกเจ็ดสองเก้าแปดสี่ครับ
อ่าวันนี้ก็ขอบคุณท่านปราชญ์ชุมชนคนหนึ่งของบ้านโนน
โนตะโก้
โนนตะโกครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณทุกคนครับ